ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่พระพรปวรเววิเศษนาทีเรกาเตโสสยมังคา ราติเดชอเนกาสวัสดีความสุขาความสุข สามัคคีความเมตตาไมตรีจึงมีแก่กัน พร้อมด้วยครอบครัวแม่บูให้อยู่สุขสำราญ อย่าหูเฒ่าตาโตเฒ่าทั้งปริญญาทั้งบุตรีบุตราและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กลัวเพิ่นทั้งหลาย ให้มีสุขสำบายรำเริญขาแก้วเกิดกลางโองทั้งดีพ้นและภายน้อย อย่าได้ขาดคอยจากสิวังขอให้มีอายุยืนยาวอย่าน้อยให้ได้ห้อยขวบ เขายืนยืนยาวนานฝูงหมู่ศัตรูมารอย่ามาบังเบียดได้ ขอให้เทพไทยผู้ตัดสองสรญาณ ลงมาจมขวัญทานเจ้าขึ้นให้สูงลงมาจมขวัญทานเจ้าขึ้นให้ใหญ่กว้าง ว่าสีสีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือ มันนะให้เจ้ามาอยู่มันยิ่งกลัวขวัญพระแอน ให้เจ้ามาอยู่มันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์ให้เจ้ามาอยู่มัน ยิ่งกลัวภูเขาหลวงไกรราชให้เจ้ามาอยู่มันยิ่งกว่าเดียมาเสาสุเมน ให้เจ้ามาอยู่มันยิ่งกว่าดวงตะเวนใสสองแจ้ง มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุตโสพวกเฮาพร้อมกันมา ทำลาบาสีสุวรรณสมโพธิทรงโสดนามมุทาให้เจ้าหายโรคา และพญาทั้งโอบาทและจังให้ทั้งบัดให้ อันหายิ่งถ่วนทุกสิ่งอ่อนตาย ให้ท่านเป็นเจ้านายผู้มีอำนาจกว้างทั่วขอบจักรวาล ฝูงโจรมารยาได้มาบังเบียดอย่าได้มีผู้คิดเกียด ส่อเสียแดนินทาให้เจ้ามีปัญญาปัญญา ดังเจ้ามาโหสถให้ทานมีใจอด ดังพาเจ้าติเมสัพเพเตโรคาสัพเพเตปัญญาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนิมิตตาสัพเพเต อาวามังคารา จัตตาวิสันตุจัตตารโอธรรมา ธรรม ทั้งหลายสี่ประการคืออายุวนะสุขะพระ อโรคายาภาวะทนา ปฏิภาณ นาภาวะทวนหก อาทิปัจจัยญาภาวะทวนเจ็ดจงเสด็จลงมา หากสารยังอาขันธสันดาน แห่งทานเจ้าเอื้อนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าทรงและเจ้าสัทธา ทุกปีทุกเดือนทุกวันคืนคำมาเสาตับโตเท่าเข้าสู่นิรพานขอขาเตือน วันนี้ข้าจักห้องอย่าเอิญ เสื่อนโมฟุ้งควันว่ามาเยอะควันเอ่ย
มาเด้อคนเอ้ย
ควรเจ้าไปผูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไป ผูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไปอยู่ผูก หัวสิงไข่แก้วอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ หวานเจ้าไปผูกมันอ่อนเป็นเครือก็ให้มาสามือนี้วันนี้ หวานเจ้าไปผูกมะเขือเป็นดอกก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไป หยอกดินน้ำสัตว์ใหญ่กลางดงก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้า ไปดงเขาในโคนแกมบางก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไปอยู่ข้าง นางไม่มองสนีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ วันเจ้าไป ลีในน้ำ ที่ห้วยห้องก็ให้มาสามือนี้วันนี้ควรจะไปถึกป้องของ ผ่านหนาให้ตามมาวันเจ้า เดินไปหนาอเมริกาได้ฝรั่ง วันเจ้าไปนั่งให้ ให้ต้นลมงามคนเจ้าไปตกน้ำว่างเวินให้ไรเวินมาเยอะ ไว้เสียห้องอย่างอื่นควันเจ้ามาตามมาว่ามาเยอะควันเลย ควันเจ้าไปตกไกลต่างประเทศก็ให้มาซามือนี้วันนี้ควันเจ้าไปตกเขตเมืองหอแดเมืองพวน ควันเจ้าไปตกเมืองยวนพา พามาเทศ วันเจ้าไปตกทางประเทศเขตเมืองไทยคนเจ้าตก ไปไกลเมืองละแวกคนเจ้า ตกไปเมืองแขก แดตานี่คนเจ้าตกไปเมืองเกาหลีแดญี่ปุ่นคนเจ้าไป ปั่นหนเทียมตน ขวัญเจ้าไปเที่ยวเมืองบน และเมืองฟ้า ขวัญเจ้าไปตกเมืองพม่าและอินเดีย ขวัญเจ้าไปเที่ยวกัมพูเชียและแสงหอน ขวัญเจ้าไปให้หอนอยู่ทั้งไกล ขวัญเจ้าไปนอนไผ่แหมเถื่อน ขวัญเจ้าไปอยู่เขื่อนน้ำน้ำปลา ขวัญเจ้าไปอยู่หน้า อยู่น้ำนาคาคุดนา ขวัญเจ้าไปอยู่ปากห้วยแดลำเซ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำตาเดอาด เยาวยาน ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำมันดันพี่ดวง ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำพวงพี่เสือ ขวัญเจ้าไปอยู่เหือแหมปี ขวัญเจ้านี้ให้ขึ้นมาขอฟัง ให้เจ้าเขามานั่งในภูมิ พาขวัญ อราบวนแล้วเชิญขวัญเขามาสู่เชิญเอาขวัญ เจ้าให้มาเขาสู่เคียงขาน้อยซ้อน สู่ขวัญเด็กหน่อย
เอาแล้วเราบ่เนี่ย
อืมแล้ว
ขาน้อยท่อนโอ้ยเอาจบ